วันนี้เราจะเอาข้อมูลของสมาร์ทโฟนยอดนิยม สอง รุ่นมาเทียบให้เห็นชัดๆกันนะครับว่าตัวท็อปของฝั่ง Samsung Android และฝั่ง Apple iOS ที่เพิ่งเปิดตัวไปนี้มีความเหมือนหรือต่างกันมากน้อยแค่ไหน ตัวพรีเมียมที่จะเทียบกันก็คือ iPhone สิบสี่ Pro Max และ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสอง Ultra น่าจะวัดกันได้อย่างสูสีทั้งในเรื่องของราคาและประสิทธิภาพ iPhone สิบสี่ Pro และ Pro Max ถือว่าให้ของมาจัดเต็มมาก และแทบจะคนละชั้นกับ iPhone สิบสี่ และ สิบสี่ Plus เลย เริ่มที่จอ Super Retina ให้มาขนาด หกจุดเจ็ด นิ้ว ที่มีเทคโนโลยี ProMotion ปรับตามการใช้งานถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ และให้ความสว่างถึง สองพัน นิต เรียกว่าจ้ากว่า iPhone สิบสี่ Plus เกือบเท่าตัว ที่สำคัญคือฟีเจอร์ใหม่จอแบบ Always On Display หรือจอที่เปิดตลอดเวลาส่วนจอ Dynamic AMOLED สอง เอ็กซ์ ของ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสอง Ultra ทำความละเอียดได้ถึงระดับ Quad เอช ดี Plus พร้อมความกว้าง หกจุดแปด นิ้ว และมี Vision Booster ที่ปรับความสว่างสูงสุด หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ นิต โดยเทคโนโลยีจอที่ให้มาก็เพื่อรองรับความลื่นไหลของการใช้งานปากกาสไตลัส นับว่าทำให้ผู้ใช้งานที่เน้นงานละเอียด เช่นการวาดหรือการเขียนชื่นชอบอยู่พอสมควรสำหรับหน่วยประมวลผล iPhone สิบสี่ Pro และ Pro Max ล้วนใช้ชิปประมวลผลรุ่นใหม่ล่าสุด เอ สิบหก Bionic สถาปัตยกรรมชิป สี่ นาโนเมตร ต่างจากรุ่น สิบสี่ และ สิบสี่ Plus ที่ใช้ เอ สิบห้า Bionic ห้า นาโนเมตร เช่นเดียวกับฝั่ง Samsung ที่ใช้ Snapdragon แปด Plus Gen หนึ่ง สี่ นาโนเมตรเหมือนกัน แต่อัปเกรดจาก Snapdragon แปด Gen หนึ่ง ที่ใช้ในรุ่นธรรมดา ชิปทั้งสองรุ่นนี้ล้วนไปเสริมประสิทธิภาพซอฟต์แวร์ และการใช้แบตเตอรี่ และที่สำคัญคือไปรีดเอาพลังของฮาร์ดแวร์ต่างๆ อย่างกล้อง เลนส์ และเซ็นเซอร์ รวมถึงซอฟต์แวร์ประมวลภาพที่ทำให้ได้ภาพที่ดีขึ้น ซึ่งทั้งสองรุ่นต่างก็เคลมว่าตัวเองมีซอฟต์แวร์ที่ดีโดยเฉพาะทาง Apple ถึงกับเคลมว่า Photonic Engine และกล้องที่ให้มาสามารถถ่ายกลางคืนกันสั่นไหว และสามารถทำหนังจบได้เลยทีเดียว ในส่วนของแบตเตอรี่ เนื่องจาก iPhone ทุกรุ่นไม่ระบุปริมาตรความจุ นอกจากผลการทดสอบของตัวเอง ซึ่งอ้างว่าใช้ดูวิดีโอได้นาน ยี่สิบเก้า ชั่วโมงในรุ่น Pro Max ส่วน Samsung ระบุมาเลยว่ามีมาให้ ห้าพัน มิลลิแอมป์แถมบอกว่า เอ ไอ จะช่วยประหยัดพลังงานจากการประเมินลักษณะการใช้งานมือถือ ซึ่งทำให้แบตเตอรี่อยู่ได้ยาวนานขึ้นในแต่ละวันส่วนที่เป็นจุดเด่นอีกอย่างคือรูกล้องหน้า Samsung เพียรพยายามที่จะทำให้เล็กลงเพื่อให้ดูสวยงามและใช้จอได้เต็มที่ ในขณะที่ iPhone สิบสี่ Pro Max มีรูกล้องหน้าถึง สอง รูและใหญ่กว่า จึงใส่ลูกเล่นที่โดดเด่นคือ Dynamic Island ที่นำส่วนที่เป็นรูกล้องหน้ามาใช้ร่วมกับซอฟต์แวร์ถมดำ ทำให้เกิดแถบสถานะที่มีประโยชน์ใช้งานได้ และเป็นกิมมิคแปลกใหม่ของปีนี้ส่วนสุดท้ายคือเรื่องกล้อง iPhone สิบสี่ Pro และ Pro Max ได้อัปเกรดกล้องหลักเป็น สี่สิบแปด เอ็ม พี เป็นครั้งแรก พร้อมใช้ระบบ Quad Pixel และ Photonic Engine ทำให้ได้ภาพที่สว่างและมีรายละเอียดมากยิ่งขึ้น จากรูรับแสง เอฟ หนึ่ง นึ่งจุดเจ็ดแปด และยังประกอบด้วยเลนส์อีก สอง ตัว คือ Ultra Wide สิบสอง เอ็ม พี เอฟ สองจุดสอง และเลนส์ Tele สิบสอง เอ็ม พี เอฟ สองจุดแปด เมื่อดูสเปคแล้วก็จะเห็นว่าฮาร์ดแวร์กล้องของ iPhone ยังให้มาไม่เท่า Samsung ที่ให้กล้องมาถึง สี่ ตัว กล้องหลักขนาด หนึ่งร้อยแปด เอ็ม พี รูรับแสง เอฟ หนึ่งจุดแปด กล้อง Ultra Wide สิบสอง เอ็ม พี มุมภาพกว้าง หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา เอฟ สองจุดสอง กล้อง Telephoto สิบ เอ็ม พี Optical Zoom สาม เท่า เอฟ สองจุดสี่ และกล้อง Periscope Telephoto สิบ เอ็ม พี Optical Zoom สิบ เท่า เอฟ สี่จุดเก้า ซึ่งการมีกล้อง telephoto มาให้ สอง ระยะทำให้ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสอง Ultra ซูมกันได้ทะลุทะลวงถึง หนึ่งร้อย เท่าเลยทีเดียว ในส่วนของกล้องหน้า iPhone Pro Max ให้มา สิบสอง เอ็ม พี เอฟ หนึ่งจุดเก้า ในขณะที่ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสอง Ultra ให้มาถึง สี่สิบ เอ็ม พี เอฟ สองจุดสอง แม้กล้อง iPhone ทุกรุ่นดูเหมือนจะให้ฮาร์ดแวร์มันน้อยกว่า Samsung แต่ทาง Apple บอกว่าซอฟต์แวร์ Photonic Engine ที่ใส่มาด้วยจะช่วยทำให้ภาพถ่ายที่ได้สวยครบจบที่เดียว แต่ทาง Samsung ก็มีซอฟต์แวร์ Nightography มาให้เพื่อรีดเอาประสิทธิภาพจากชิป เซนเซอร์ และเลนส์เช่นเดียวกันนะครับ อย่างไรก็ตามเรื่องกล้องเป็นสิ่งที่ต้องลองเองตามความชอบของแต่ละคน โดยเฉพาะกล้องหน้าสำหรับเซลฟี่ เป็นเรื่องสำคัญสำหรับยุคนี้แล้ว เพราะการทำงาน คุยงาน ถ่ายคลิป และอะไรหลายอย่างในชีวิตประจำวันต้องพึ่งกล้องหน้าเยอะมาก และนี่คือสเปคโดยคร่าวของตัวท็อปของสองแบรนด์มือถือยอดฮิตที่ประชาชาติธุรกิจนำมาเทียบให้ชม